กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมทายประเทศกันนั่นเองนะ ซึ่งเกมนี้มีชื่อว่า Flag of Country All นั่นเองนะ ก็เป็นเกมแนวทายประเทศมันจะมีแต่ละทวีปแล้วก็ทายอะไรต่างๆนั่นเองนะเดี๋ยวผมจะเริ่มจากอะไรดี มันจะมีนี่ต่างๆมากมายเลย ผมจะเอาเป็นในเรื่องของเอเชียก่อนก็แล้วกันเขาจะให้ทายเรื่องอะไรผมเอาเป็นเรื่อง country แล้วกัน อันนี้ประเทศอะไรเนี่ย จากการคาดเดาแล้วมี North Korea ซีเรีย ปากีสถานศรีลังกาแน่นอน100%ผมจะทายรัวๆเลย อันนี้กาตาร์ง่ายๆ เออ อันนี้น่าจะ เอมอาร์เมเนีย อันนี้ซาอุดิอาระเบียอ่าฮะ อันนี้อะไรวะ ปากีสถานเออมันจะมีเรื่องข้างบนนะ มีสามหัวใจ อันนี้กัมพูชา อันนี้บรูไนอันนี้ฟิลิปปินส์ อันนี้โอมาน ง่ายจังวะ อันนี้บังกลาเทศโหโคตรง่าย อันนี้บูตาน อันนี้อ้าวอะไรวะ อันนี้น่าจะเป็นทาจิกิสถาน อ้าวถูกเฉยเลย อันนี้North Korea อันนี้South Korea นะฮะเกาหลีใต้ อันนี้มาลดีฟ อันนี้อะไรวะยูนิติดเอาไม่ใช่สัตว์เอ้ยทายผิดครับทายผิดเราต้องมีการทายผิดบ้าง อันนี้ไม่น่าใช่กาตาร์เพราะมันไม่มี ผมคิดว่าน่าจะเป็นบาเรน บาเรนถูกตัว อันนี้คาซัคสถาน อันนี้โหเริ่มยากแล้วเนปาลนะอันนี้ อินเดียแน่นอน อันนี้อะไรเนี่ย อิหร่าน อิหร่าน อันนี้อะไรวะเนี่ย เติร์กเมนิสถาน ถูกด้วย อันนี้ตุรกี อันนี้มองโกเลียนะครับผม อันนี้อะไรเนี่ย ซีเรีย อยู่ในตะวันออกกลางนะฮะอันนี้มาเลเซียนะฮะ อันนี้อะไรเนี่ยจากการคาดเดาแล้วไม่ใช่ฮ่องกงแน่นอน เพราะธงฮ่องกงไม่ใช่อย่างนี้ น่าจะเป็นคาอะไรสักอย่างสถานเนี่ย อันนี้อินโดนีเซียนะครับผม United อัมเอา United อาหรับเอมิเรตส์ถูกสินี่ธงฮ่องกงต้องเป็นอย่างนี้นี่ธงฮ่องกงนะธงฮ่องกง อันนี้อาเซอร์ไบจัน China อันนี้ Japan นะญี่ปุ่น อิสราเอลอุ้ยเกือบเกิด China แล้ว เกือบพลาดกด China แล้ว อันนี้ เออ น่าจะจอร์แดนปะจอร์แดนแหละ เอาถูกด้วย อันนี้ซามัว อันนี้ เออ น่าจะเป็นอาเซอร์ไบจันอ่ะเอาอาเซอร์คิสถาน อันนี้ไต้หวัน อันนี้จากการคาดเดาแล้วน่าจะเป็นเยเมนใช่ไหมเยเมนธงเหมือนนาซีเลยถ้ากลับหัว เอออันนี้ลาวนะฮะ อยู่ในอาเซียนของเรานั่นเอง นี่ประเทศไทยนะไทยแลนด์ อันนี้ เออ Turkish Republic of Northern อะไรไซปรัสอะไรสักอย่างใช่เซอร์เบียนะ นี่เวียดนามนะฮะ นี่สิงคโปร์ ง่ายว่ะ เกาหลีเหนือดูดิธงมาแต่ไกลเลยเกาหลีเหนือนะ ใครจะไม่รู้จักอ่ะ อันนี้ กูวาติ อันนี้ รัสเซียดิครับ รัสเซีย รัสเซียนี่อะไรเนี่ย อัฟกานิสถาน ง่ายเกิน จะจบแล้วทุกคน อันนี้มีอิรัก ซาอุดิอาระเบีย Japan เลบานอน น่าจะเป็นเลบานอน เอ้า อันนี้เลบานอน นี่ฮะ 51 คะแนน ถูกแล้วครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปทายอย่างอื่นกันบ้างแล้วกันนะครับผม เรามันอยู่กันที่เอเชียเหมือนเดิมแล้วสิ่งต่อไปที่เราจะทายก็จะเป็น มีอะไรเนี่ย เอาเป็นมันจะมีเวลาด้วยนะ เอาเราจะแบบยากขึ้นมาระดับหนึ่งก็จะเอาเป็นเวลาแล้วก็เป็นธงลองไปอย่างอื่นแล้วกัน ผมจะลองไปทายดูในเรื่องของออสเตรเลียแล้วกัน ออสเตรเลียโอเชียเนียนะ อ่ะ อันนี้ประเทศอะไรโอ้โห ประเทศอะไรเนี่ยไม่รู้จักเลย อ่ะ เราไปดูที่สัญลักษณ์ธง มีในมีกีฬาลิบาติ ฟิจิ ปาปูนานิวโกเนีย คุกไอแลนด์ จากการคาดเดาแล้วเนี่ยนะ น่าจะเป็น ฟิจิ เอาไม่ใช่เออชิบหายละนี่ออสเตรเลีย ใช่ไหม ออสเตรเลีย อันนี้อะไรวะเนี่ยไม่รู้จักเลย นาอูรูเหรอ น่าจะเป็น นาอูรู เอ้าไม่ใช่ อันนี้โอ้โหไม่รู้จักเลย ทำน่าจะวานาตู เอาถูกเฉย อันนี้นิวซีแลนด์ นะฮะ อันนี้อะไรเนี่ย ไมโครเนีย คิริบาติ คิริบาติ เอาไม่ใช่ โอ้โหอะไรเนี่ย เล่นโคตรยากเอ้ผมว่ามันยาก North America มั่งละกัน เอ้ยเดี๋ยวไปทายยุโรปดีกว่าประเทศเยอะ เอาเป็น country ธรรมดาเลยละกัน อันนี้น่าจะเป็นสโลวาเนีย เดนมาร์ก อันนี้จากสภาพแล้วน่าจะเป็น ลักเซมเบิร์ก หรือเปล่าลักเซมเบิร์กถูกด้วย อันนี้ อะไรเนี่ยนอร์ทเมซิโดเนียเหนือ อันนี้คอสตาริกาไม่น่าไอคอสโครเตียโบลิเวีย โบลิเวียไม่ใช่น่าออกต้องออกโบลิเวียแน่นอน อันนี้นอร์เวย์นะฮะอันนี้เบลเยียม อันนี้ มอนเตเนโกร แล้วอันนี้อะไรเนี่ย เอสโตเนีย เอสโตเนีย เอาไม่ใช่ ลาวิเตียเหรอ อันนี้สกอตแลนด์นะ โอ้เริ่มยากขึ้น อันนี้ไซปรัส อันนี้โอ้เช็กเชีย อาบานีเช็กเชีย เอ้า แพ้แล้วครับ โอ้อะไรวะเนี่ยเล่นโคตรโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่สุดท้ายเลยก็แล้วกันนะครับผม นั่นก็คืออเมริกาเหนือนั่นเองนะฮะ เอาเป็นธงชาติแล้วกันถ่ายธงชาติ นี่เขาบอกว่าบาฮามาสนะครับผม บาฮามาส บาฮามาส จากการคาดเดาและบาฮามาส อันนี้ไอ้ธงดาวแดงนี่น่าจะเป็นอะไรสักอย่างคอสตาริกาหรือเปล่า นั่นอันนี้แล้วกัน เอาถูกด้วย อันนี้จาเมกานะ เป็นเกาะเล็กๆก็อันนี้ดีครับ อันนี้โดมินิกันรีพับลิกนะฮะ โดมินิกันรีพับลิกน่าจะด้านล่างสุดนะ อันนี้แน่นอน ถูกเฉย อันนี้เม็กซิโกฮะ ง่ายๆ ต้องมีธงนกอยู่ คิวบาจะมีธงอย่างนี้นะจำมาไว้นะครับผม อันนี้เอลซัลวาดอร์ อันนี้ปานามา ปานามาเหรอ อันนี้แล้วกัน อ่ะถูกเฉย อันนี้ฮอนดูรัส ง่ายๆ แคนาดา เฮติ เฮติอันไหนว่า อันนี้ละกัน เอาถูกเฉยเลย คอสตาริกา น่าจะนี้ อันนี้ยูไนเต็ดสเตทอเมริกานั่นเองนะ อันนี้กัวเตมาลา กัวเตมาลา กัวเตมาลา เอาผิด ถูก 13 ข้อนะ จบ งั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนี้ด้วยนะครับผม โอเค บาย